สบายดี LT Vision รถไฟสินค้าจีนยุโรปวิ่งผ่านด่านบกในซินเจียงกว่า เจ็ดพัน ขบวน บริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนสาขาอุรุมซีจำกัด เปิดเผยครับว่าด่านบกฮั่วเอ๋อกัวซื่อ เขตปกครองตนเองของซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน ได้รองรับรถไฟสินค้าจีนยุโรปในปี สองพันยี่สิบสอง มากกว่า เจ็ดพัน ขบวนแล้ว ด่านบกฮั่วเอ๋อเกอซื่อรองรับรถไฟสินค้าจีนยุโรปเฉลี่ยรายวันสูงเกิน สิบเก้า ขบวน ซึ่งจำนวนสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ขบวนต่อวัน โดยความนิยมในการใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้น เป็นผลมาจากปริมาณการขนส่งมาก ราคาต่ำ โครงข่ายเส้นทางที่กว้างขวาง และความมีเสถียรภาพ ศุลกากรฮั่วเอ๋อกัวซื่อระบุครับว่านับตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสอง รถไฟสินค้าที่วิ่งผ่านด่านบกแห่งนี้ ได้ขนส่งสินค้าสู่จีนมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเภท ซึ่งรวมถึงเครื่องจักรและอุปกรณ์จากเยอรมนี และผลิตภัณฑ์แร่จากเอเชียกลาง ก่อนจะถูกส่งต่อไปยังเมืองและมณฑลต่างๆ เช่น เหอเป่ย เหอหนาน เจียงซู กวางตง เซี่ยงไฮ้ และฉงชิ่ง ปัจจุบันด่านบกฮั่วเอ๋อเก๋อซื่อมีรถไฟสินค้าจีนยุโรปวิ่งผ่านรวม เจ็ดสิบหก เส้นทาง ซึ่งขนส่งสินค้ามากกว่า สองร้อย ประเภท เช่น เสื้อผ้า ของใช้ประจำวัน สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และชิ้นส่วนเครื่องจักรกล แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี